ตอนนี้ก็แม่ๆมารอลงทะเบียนกันแล้วนะครับทยอยกันขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับอืม
สำหรับแม่ๆที่เพิ่งเข้ามาในงานนะครับสั่งสินค้า pre-order ไว้นะครับมารับสินค้าได้เลยนะครับ เข้ามาแจ้งเลขที่คำสั่งซื้อนะครับมารับสินค้าได้เลยนะครับ สำหรับแม่ๆที่สั่งซื้อรอบที่แล้วไม่ทันนะครับสามารถ pre-order เพิ่มได้นะครับ เดินเข้าไปในร้านสตูดิโอช็อปเลยนะครับ สั่งสินค้าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ตอนนี้กำลัง ลงทะเบียนอยู่นะครับทยอยกันนะครับ
ช่วงที่
ที่มาแต่เช้าก็ลงทะเบียนแล้วก็ขึ้นกันไปข้างบนแล้วนะครับ
หมายเลข pre-order ในร้านได้เลยนะครับ เข้าไปแจ้งน้องได้เลยนะครับสินค้าจะจัดส่งให้
อันนี้ลุงเหล็กยังไม่ทันได้ลงทะเบียนนะครับ
ปีหน้าได้หวังแน่นอน
ลุงเหล็กยังไม่ทันลงทะเบียนเลยนะครับ รอครับรอ รอเข้าแถวรอเข้าคิวลงทะเบียนนะครับทยอยกัน กบัตรสามพันสามพันห้าสี่พันสี่พันห้าห้าพันนะครับบัตร งานคอนเสิร์ต ของน้องไลอันนะครับ Meeting Fair เฮ้
แล้วติดต่อ
สวัสดีครับคุณลานีสวัสดีนะครับ สวัสดีครับน้องแคท พอดีมางานน้องไลอันนะครับเอออะไรดูดิครับคุณแม่แต่ละท่านสวยไหมครับ
แม่ๆที่เพิ่งเข้ามาในงาน
แม่น้องไลอันสวยหมดทุกท่านเลยครับเออ
ได้
ขอบคุณนะครับคุณลานี
คนที่ pre-order สินค้าไว้นะครับที่ร้านของแคทรับหน้างานนะครับ มารับสินค้าได้เลยนะครับ
ก็เปิดการมองเห็นสักนิดนึงนะครับเปิดการมองเห็นสักนิดหนึ่ง
สำหรับแม่ๆนะครับที่ต้องการสั่งสินค้าเพิ่มเติมนะครับ สามารถไป pre-order สินค้าได้ในร้านสตูดิโอช็อปนะครับ สั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติมได้นะครับ
สำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วนะคะแม่แม่ทยอยขึ้นด้านบนได้เลยนะคะ และใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ มาลงทะเบียนได้เลยนะคะที่จุดลงทะเบียนนะคะ เข้าแถวลงทะเบียนตามราคา
นี่ครับ ไปทักทายคุณแม่มานะครับ
มีแถวสามพันสามพัน
ครับ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ นะครับ นิดหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ ฝั่งนิดหนึ่ง
สี่พันห้าสามพันห้านะคะ ตอนนี้แถวโล่งสะดวกในการลงทะเบียนมากนะคะ แม่แม่ที่ถือบัตรสามพันห้าสี่พันห้านะคะ มาลงทะเบียนได้เลยนะคะ ตอนนี้แถวโล่งมาก
ไม่
สำหรับแม่แม่ท่านไหนที่ pre-order เสื้อของน้องไลอ้อนไว้นะคะ เรายังคง ด้านล่างได้เลยนะคะ ด้านด้านล่างเลยนะคะสำหรับใครที่ pre-order เสื้อของน้องไลอ้อนนะคะ ด้านบนเราไม่มีพื้นที่รับเสื้อนะคะ ลงทะเบียนแล้วขึ้นด้านบนได้เลยนะคะแม่ค่ะ ด้านบนมีอาหารเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ backdrop สวยๆนะคะ แม่แม่ท่านไหนที่ลงทะเบียนแล้วนะคะทยอยขึ้นด้านบนได้เลยนะคะ สำหรับแม่ๆท่านไหนที่ pre-order เสื้อน้องไลอันไว้นะคะ รับได้ที่ iStudio Shop นะคะ รับเสื้อได้ด้านล่าง
แค่นี้ก่อนนะครับ
คนที่มีสิทธิ์รับเสื้อนะคะ